อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ หรือบ่ายโมงครึ่งนิดๆนี่ดู โอ้โห สองวันแล้วครับ ร้อนเปรี้ยงเลย แต่ร้อนแต่ร้อนของผมนี่ร้อนมีลมนะ มีลมมันไม่ได้ร้อนแบบอบอ้าวแบบที่ตอนที่จะมี ฝนพายุหรืออะไรไม่ใช่นะ คือร้อนร้อนร้อนเปรี้ยงแบบโอ้โหร้อนแรงอ่ะแต่มีลมแต่มีลม เนี่ย มันมีเนี่ยผมไปถามลูกค้าตะกี้ที่รับจะรับชุดเนี่ย ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัด ก็เลยขอยกเลิก แต่ไม่บอกผมตั้งแต่แรกเนาะให้ผมรอเป็นอาทิตย์เลยจนผมเอายังไงดีวะ นะครับ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เนี่ย ไปไหนแล้ววะ คุณกบก็เอามารวมกันหมดแล้วด้วย ชุดเนี้ย ชุดเนี้ยมีต้นนี้ใช่ไหม มีต้นนี้ อ่า มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนี้ใช่ไหมนี่สี่ต้นเนี้ย สี่ต้นนี้นะครับเนี่ยที่ที่ติดดอกเนี่ยเอาใหม่นี่ต้นนี้นะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสีเดียวนะเป็นไม้สีเดียวเพราะว่าไม้ในร้านนี้จะเป็นสีเดียวซะส่วนใหญ่นี่ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ใช่ไหมสี่สี่ต้นเออไอ้ต้นนี้มันมีตำหนิหน่อยนึงเห็นไหม เออ เขายกเลิก เขาบอกว่าเขาลืมบอกเขาไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดแล้วเพราะว่าเรื่องโควิดมันรุนแรงเขาเลยไม่กลับบ้าน อ่าสี่ต้นเนี้ยขอพันห้า ขอพันห้านะครับเอ่อมันมีค่าส่งร้อยหนึ่งใช่ไหมบางโตไม่เก็บค่าส่งนี่ใครจะเอารับไปเลยนะสี่ต้นนี้ขอพันห้าส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะครับส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะครับแล้วก็ หมดแล้วมั้งนี่ไม้ตำหนิทั้งหลายนะครับเนี่ยยังออกส่งไม่ครบเลยตกลงไม้ตำหนินี่ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วไม่เอ่อไม่มีแล้วนะครับก็คือว่า เอ่อแทบจะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเย็นเนี้ยมันจะพอส่งไหมถ้าไม่พอนี่ต้องตัด เจ้าไหนที่เจ้าไหนที่สั่งมาหลังสุดหลังสุดอ่ะก็จะตัดก็จะตัดนะครับเพราะว่าไม่พอเพราะมันหมดแล้วเนี่ยหมดเลยหมดเลยนะครับที่ตรงเนี้ยเต็มเต็มวันนั้นน่ะเนี่ย ลูกค้าสั่งไปเยอะมากนะครับหมดเลยหมดเลยนะครับกระไซกระถางสิบสี่หมดเลย นะครับก็เหลือตรงนู้นเนี่ยไม่พอเหลือเหลือสามเจ้าที่เจ้าละเก้าต้นคงจะไม่พอหรอกเดี๋ยวตัดเจ้าสุดท้ายออกแล้วกัน นะครับก็นั่นนะครับสี่ต้นนั้นนะขอพันห้านะครับแล้วก็นี่นี่ แล้วก็มีอะไรนะที่ผมลงตอนนั้นน่ะแล้วก็ไม่ไปสักที ผมเบื่อละผมอยากจะโอ้นี่สวยสวยนี่ ใครจะเอาต้นนี้นี่ขอพันห้านะเนี่ยนี่ดูดอกใหญ่ขนาดนี้เลยอุ้ยไม้ข้างในไม้ข้างในเนี่ย มันเหมือนกับให้ดอกให้ดอกสู้ข้างนอกไม่ได้นะคือข้างนอกอ่ะอากาศมันร้อนจัดกว่าข้างในมันจะมีมันจะมีความชื้นของน้ำค้างตอนเช้าเยอะนะครับแต่ว่าไม้มันจะอ้วนกว่าข้างนอกเนาะ นี่ต้นนี้อ้วนกว่าข้างนอกนี่ต้นนี้นะครับนี่ขอพันห้านี่ขอพันห้านี่แดงตัวนี้นะแดงจัดๆเลยขอพันห้าใหญ่มาก แล้วก็นี่เหมือนกันโอ้นี่ใหญ่มากนี่ อันนี้ก็เป็นดอกดอกสีเดียวนะต้นนี้สีเดียวไม้ข้างในจะเป็นไม้แบบไม้ที่มีสีเดียวซะส่วนใหญ่ ไม่ได้ไม่ได้เสียบแฟนซีเนี่ยนี่ ตัวนี้ดอกสวยมากนี่โอ้ยโขดนี่ไม่ต้องพูดถึง โอ้บะลึมบะล่ำใหญ่กว่าข้างนอกเยอะนะครับข้างในนี่ไม้จะอ้วนเต่งแต่ดอกจะไม่ค่อยจัดแบบข้างนอกเพราะว่าเนี่ยห่างกันแค่ประมาณไม่ถึงห้าสิบเมตรนะแต่การให้ดอกมันต่างกันเลยตรงเนี้ยไม้จะอ้วนเร็วแต่ว่าดอกจะน้อยกว่าเพราะว่าด้วยความชื้นในอากาศตอนกลางคืนอ่ะมันจะชื้นกว่าข้างนอกนั้นมันมีรถมีไอควันมีคาร์บอนมอนอกไซด์อากาศจะร้อนแห้งแล้งดอกไม้จะบานดี ใบดอกเต่งอะไรเต่งแต่โขดจะช้าเพราะว่าไม้มันจะดันดอกอย่างเดียวอยู่ข้างนอกแต่ข้างในนี่ไม้มันจะสูบน้ำขึ้นมาเก็บ จะใบสวยแต่ดอกน้อย นะครับเนี่ยห่างกันไม่ถึงห้าสิบเมตรเนี่ยความแตกต่างของต้นไม้นี่แตกต่างกันเลยนะถ้าใครเลี้ยงต้นไม้แล้วใส่ใจแล้ว รายละเอียดอ่ะ เออจะจะจะดูเรื่องรายละเอียดจะแตกต่าง ก็บางลีน้องชายเนี่ยน้องชายยังบอกเลยตรงเนี้ยต้องเพาะไม้เพาะเพาะไม้แล้วก็ทำไม้ให้อ้วน พอจะทำดอกเอาออกไปทำดอกข้างนอกมาดี นะครับแต่อยู่ข้างในเนี่ยดอกจะมาไม่ค่อยดีดอกจะมาปลาล้อมปลาแลมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกจะมาปลาล้อมปลาแลมนี่ตัดเสียบใหม่นะ นี่มันไม่ติดก็ตัดเสียบใหม่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยก็เนี่ยนั่งแท่นอย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ยมึงทำเมื่อเช้าเสร็จ นะครับร้อนก็เลยทำแค่ต้นเดียวตอนแรกนี่ต้นไหนกิ่งเสียจะจะแก้เนี่ยเขาเรียกว่าแก้กิ่งกิ่งที่ไม่ติดเนี่ยจะแก้อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยครับไม้ข้างในจะโขดใหญ่แต่ดอกน้อยไม้ข้างนอกจะโขดปกตินะครับไม่เบ่งตัวเท่าไหร่คือปกติมันจะโตตามรอบมันแต่ดอกเยอะดอกเยอะแล้วก็ดอกสมบูรณ์ข้างในนี่จะมีความชื้นตอนเช้านี้น้ำค้างจะลงเปียกหมดเลยนะครับทำให้ดอกที่มันจะบานเนี่ย โดนน้ำค้างแล้วมันก็จะดอกเสีย อืมนี่นี่ก็พันห้านี่ใหญ่นะใหญ่กิ่งใหม่แต่ดอกมาน้อยนี่ เนี่ยดูสิใหญ่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยใหญ่มากใหญ่มาก นะครับนี่สองต้นนี้ใครเอาใครรับสองต้นนี้เนี่ย นี่ใครรับสองต้นนี้นี่ส่งฟรีเลยส่งฟรีเลยใหญ่จริงๆแล้วก็เนี่ย โอ้ยต้นนี้ก็สวย อ่ะใครจะเอาสามต้นนี้ขายง่ายๆเออไอ้ต้นนี้ก็สวย นี่เป็นลูกไม้ตัวนี้เนี่ยไม้ข้างในจะจะดอกมันจะมาอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยดอกมันจะมาแล้วมันเนี่ยมาน้อยเพราะมันเนี่ยมันมีมันเห็นไหมมันมีมันมีมันมีน้ำค้างลงอยู่นะครับตอนเช้าน้ำค้างจะลงจะยังไงอุ้ยเนี่ยดอกข้างในจะสู้ดอกข้างนอกไม่ได้เนี่ยข้างในข้างในจะให้ดอกไม่ดีแต่ต้นนี้ใหญ่ไว เนี่ยสามต้นนี้นี่อันนี้ก็เป็นไม้สีเดียวเหมือนกัน นี่ก็เป็นไม้สีเดียวนี่สามต้นนี้แดงแดงสองชั้นตรงนี้แดงจัดๆตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเป็นขาวนะแล้วก็มีกิ่งแก้อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ดอกตรงนี้นี่สามต้นนี้ อ๋อใครจะเอานี่สามต้นนี้นี่มา สามต้นนี้ขอต้นละเท่าไหร่แปดตอนนั้นบางตัวขายเท่าไหร่แปดร้อยใช่ไหมเนี่ยสามต้นนี้ขอสองพัน ในกระถางสองปี๊บนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าใหญ่ไม่ใหญ่แค่ไหนคือยังไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกก็ขายแค่นี้แหละ ขายเป็นไม้ไซส์กระถางปี๊บไปเลยเนี่ยสามต้นนี้ขอสองพันนี่เป็นลูกไม้ตัวนี้นะไม่มีชื่อนะนี่ดอกสวยแล้วนี้เป็นแดงอันนี้เป็นไม้ไม้สีเดียวนี่ต้นต้นสีเดียวนี่ แล้วก็อันนี้เป็นสองสีนะครับไม้ร้านข้างในจะจะมีสีเดียวซะส่วนใหญ่เนี่ยนี่ สามต้นนี้ขอขอสองพัน ส่งฟรีส่ง อี เอ็ม เอส นะส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีนะครับแล้วก็นี่โปเซดอน นี่โปเซดอนที่ลงขายวันนั้นนี่ใครชอบใครต้องการทักมาเลยใหญ่กิ่งก้านใหญ่สวยราคาก็ไปดูในคลิปแล้วกันราคาเดี๋ยวไปอยู่ในสมุดบางตัวก็จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปเอานี่ อันนี้ก็ยังอยู่นะ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ยังอยู่เลย สีขาวเพาะเมล็ดสวยมากสวยมากขาวอย่างนี้เลยนะขาวอย่างนี้ขาวใหญ่ๆนี่มีอมชมพูข้างในด้วยนะครับนี่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ดสวย กิ่งก้านดีโขดดีใหญ่นี่นี่แล้วก็ชมพูทรัพย์เจริญต้นนี้ นี่ใหญ่บลึกบากเครื่องปลูกหมดแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยดินมันซุดหมดแล้วเนี่ยเนี่ยมันกินเก่งมันจะกินเก่งไม้ร้านข้างในเนี่ยโขดอ้วนใหญ่กินเก่งแต่ดอกมันจะเป็นอย่างเงี้ยดอกจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยจัดมันมันคือมันน้ำน้ำค้างมันเยอะน้ำค้างมันเยอะแล้วมันมันลงมันลงขั้วดอก เนี่ยดูให้ดอกอย่างนี้เลยนะครับมันลงขั้วดอกแล้วดอกมันก็จะเสียเยอะ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่พื้นที่นี่แล้วก็นู่น นี่ก็อะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะไรนะเนี่ยระฆังทองเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย นะครับก็สามต้นนั้นนี่แล้วก็สีขาวนี้อีกนี่ต้นที่หกเนี่ย เนี่ย ใหญ่ๆใครจะเอาก็ทักทายมานี่ ใครจะเอาทักทายมา อ่านี่ใครจะเอาตรงนี้ทักทายมาอืมทักทายมาเลยทักทายมาเลยผมผมจัดให้เลยนี่อันนี้ก็ใหญ่ นี่ก็สวยนี่แต่เป็นไม้กิ่งใหม่เป็นไม้กิ่งใหม่นี่ก็เป็นสีเดียวใครชอบสีเดียวอันนี้เป็นชมพูบานเย็นที่มันเป็นกำมะหยี่อ่ะ ที่ดอกเป็นกำมะหยี่เนี่ยที่ดอกหนาๆเป็นกำมะหยี่เนี่ยดูสิ กิ่งก้านทรงขวดสวยไม้กิ่งใหม่ไม้เสียบเพิ่งได้เนี่ยอันนี้สีของตอนนะเนี่ยไม่ชอบก็ไปเอาออกเนี่ยท่านใดไม่ชอบก็ไปเอาออกเนี่ยมีอยู่สองกิ่งมั้งเนี่ยเออเนี่ยเป็นกิ่งของตอ ท่านใดไม่ชอบก็ไปเอาออกนี่ก็ใช่เนี่ย นี่ข้างนี้นะ ใครชอบก็ เอาไปอันนี้ก็ขอพันเดียวนี่ พันเดียว นี่ดูดำๆเสียบนี่ม่วงตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ ม่วงตัวนี้นี่ ม่วงอุดมสุขตัวนี้ นะครับอันนี้ผมทำตอลีลาก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจจะให้มันให้ดอกอะไรนี่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะนี่ม่วงอุดมสุขอันนี้คือเพาะเมล็ดนะสีม่วงนะ ทำตอลีลาไว้ก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบต้องให้มันสวยต้องให้มันอะไรปล่อยปล่อยเลยปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับนี่ นี่ ดำๆเนี่ยสวยใช้ได้ นะครับอ่ะมีมีแค่นี้แหละมีมีไม่กี่อย่างหรอกนะครับอันนี้ก็คือ อยากจะบอกท่านลูกค้าเฉยๆเมนของเมนคือชุดนั้นน่ะเขาเขาบอกยกเลิกคือมันหลายวันแล้วไงก็เลยถามเขาว่า ตกลงยังรับอยู่ไหมเขาบอกยังไม่ได้กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านแล้วนะครับก็เลยยกเลิก ผมก็เลยแบบ แหมน่าจะบอกผมสักหน่อยนะเพราะว่ามีคนจะเอาเหมือนกันนะครับแต่ว่าดันแบบเออเนาะ ไอเราก็ลูกค้ารับแล้วอ่ะเราก็เลยแบบไม่ขายนี่ อะไรนะเนี่ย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  ราชินีกิ่งตอนเอ้ยราชินีพันดอกเพาะเมล็ดนี่สายคงประทานนะตัวนี้นี่โขดสีทองทองเลย นะครับอันนี้ครับเลี้ยงไว้ตั้งนานแล้วเพาะเมล็ดตอนนั้นไม้เพาะเมล็ดเยอะเลยแล้วก็ขายออกไปหมดนี่อ่า นี่ สีขาวเหมือนกันเพาะเมล็ดทรงอย่างนี้เนี่ย ต้นที่เท่าไหร่ต้นที่แปดนี่ต้นที่แปด นี่ใครชอบทักมาเนี่ยใครชอบทักมาเนี่ยสวยมาก เป็นไม้เพาะเมล็ดนะเป็นไม้เพาะเมล็ดสีขาวแบบนี้นะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะ ใครจะรับก็ทักมานี่แล้วก็อันนี้ลูกไม้ ลูกไม้ตัวนี้ ลูกไม้ตัวนี้ อ่ะต้นที่เจ็ดต้นที่เจ็ด ลงไว้นะครับเนี่ยก็มีอันนี้ก็มีไอ้สี่ต้นนี้แหละนะครับเนี่ยต้นนี้ มีต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้นะครับเนี่ยไอ้ต้นนี้จะมีรอยหน่อยนึง นะครับแล้วก็มีต้นนี้ต้นนี้ใหญ่มากดอกยังไม่มาอยู่ที่เคยขายเหมาไว้ใช่ไหม สี่ต้นนี้ขอพันห้าส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีโคตรโคตรใหญ่นี่เต็มกระถางครึ่งปี๊บแล้ว นะครับนี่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 ไอ้ที่ใหญ่แต่โขดนี่ดอกดอกคือดอกตรงนี้เนี่ย ใหญ่แต่โขด ไม่ยอมแทงกิ่งช่างมัน ก็เอาที่สะดวกอ่ะ ไม้สวยๆเยอะนะครับอ้อแล้วก็มีอันนี้ นะครับมีอันนี้ นี่ไม้เหมาเหมาเนี่ยไม้แฟนซีกระถางสิบเอ็ดนิ้วนี่ใครจะรับนี่ บังโตขายเหมาเหมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบังโตหยิบให้เดี๋ยวบังโตหยิบให้เลยเอาเอาแบบตรงนี้เลยนะหยิบเดี๋ยวนี้เลยขายเดี๋ยวนี้เลย เนี่ยเนี่ยเอาไปรวมกันทั้งหมดเลยเนี่ย เนี่ย มีมีเท่าไหร่เอาไปให้หมด ลูกค้าลูกค้าจะเอาไม้มาอุ้ย อุ้ยหล่นเลย <laughs> หล่นเลย ไอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไง เดี๋ยวหาก่อนอึ๊บอ่ะไม่ได้รดน้ำอุ้ย ไม่ได้รดน้ำหลายวันนะครับแห้งมันแห้งติดผักบุ้งอ่ะผักบุ้งเต็มเลยนี่ อ่ะไป นี่ ขายเยอะๆนี่กี่ต้นแล้วก็ไม่รู้อ่ะอึ๊บอ่ะนี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ดูนี่เยอะๆเลย เยอะๆเลยอันนี้อีกอันนึงเนี่ย อันนี้อันนึงเนี่ยห้าเนี่ย อันนู้นด้วยเนี่ย เนี่ยขายเหมาเลยสองสองชุดเนี้ยเนี่ย ขอพันหนึ่ง ส่งฟรีด้วยเนี่ยเต็มเต็มเยอะๆนี่คุ้มๆ หลากหลายเลยสหวิริยานะครับ ก็ จะบอกว่าอะไรดีล่ะเนี่ยใครจะเอาก็เอาไปเลี้ยงต่อแล้วกันมีมีเยอะมีเยอะนะครับนี่ ขอพันหนึ่งส่งฟรีแล้วก็เนี่ยไม้ตำหนิที่ลงลงขายไว้เนี่ย เนี่ยตำหนิชุดที่หนึ่งกับตำหนิชุดที่เท่าไหร่สามนะมันเป็นต้นใหญ่เนาะ เนี่ย เนี่ยก็ชุดละห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบนะ จะดึงจะดึงมาได้ไหมอ่ะมันดึงอะไรมาไม่ได้แล้วมันไม่พอส่ง นะครับอันนี้คือเราลงไว้แล้วอ่ะก็เลยไม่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 อยาก ไม่อยากจะไม่อยากจะอะไรนะไม่อยากจะเอาดึงไปอ่ะเอามารวมกัน อุ้ยเนี่ยมันโขดใหญ่มากเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยแล้วมีรอยแค่ตรงนี้เองเนี่ยโขดใหญ่มากเลยเดี๋ยวบังโตดึงให้อืมดึงมา เอามารวมกันอันนี้เป็นแฝดด้วยนะเนี่ยตำหนิหนึ่ง นี่หกต้น เดี๋ยวหาอะไรเติมอีกกูมันโคตรใหญ่อ่ะเนี่ยเอาต้นนี้ต้นนี้เป็นตำหนิไหมเนี่ย โอ้ยต้นนี้แทบไม่มีตำหนิอะไรเลยเอาไป นี่เจ็ดต้นอ่ะนี่ โอ้แต่มันใหญ่มากมันใหญ่จัด เอาแค่นี้แหละ เนี่ย นี่ <coughs> อ่ะใครจะเอาเนี่ยเจ็ดต้นขวดใหญ่ๆเลย ไอ้ที่สามต้นห้าร้อยนี่รวมไปเลยเนี่ยนะครับขวดใหญ่ๆเลย อันนี้ใหญ่มากใหญ่จริงมีมีตำหนิ เป็นตำหนิเป็นตำหนินะแต่ขวดใหญ่ขวดใหญ่นี่ขวดใหญ่เลยใครจะเอานี่ขอพันเดียว ส่งฟรีอันนี้ก็เหมือนกันพันเดียวส่งฟรี อ่าใครรับสองชุดนี้ใครรับเหมานะ ใครรับเหมาสองชุดนี้เดี๋ยวแถมอะไรดีอะ แถมอะไรดีอะ อ่ะเดี๋ยวแถมต้นนี้ให้เนี่ยเดี๋ยวแถมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวแถมต้นนี้ให้นี่ ใครเหมาสองชุดนั้นนะส่งฟรีด้วยนะนี่ นี่ด้วยนี่แถมสองต้นนี้ให้ นี่ เขาหินซ้อน <laughs> แถมสองต้นนี้ให้อ่าใครใครใครเนี่ยชุดนี้กับชุดนั้น พันเดียวส่งฟรี แล้วไม้ตำหนิชุดนี้เนี่ยไม้ตำหนิอันนี้เนี่ยโอ้ยขวดใหญ่ๆขวดใหญ่มากขวดใหญ่มากกี่ต้นเนี่ยเจ็ดต้นขอพันเดียวเอาเอาไปอีกเอาไปอีกแหมล่อตาล่อใจเลยกันอ้าว จัดไปอ้าว เดี๋ยวไม่ไม่พอส่ง <laughs> ค่อยว่ากันค่อยคืนตังค์เข้าไปใครจะเอานี่เอาเอาอีกสองสี่หกแปดโอ้โหใหญ่ๆเลยนี่ใครจะเอานี่อีกนี่ พันเดียวส่งฟรีอันนู้นพันเดียวส่งฟรีใครรับทั้งสองชุดนี้นะครับไอ้นี่ไม้ปกตินะอันนี้ไม้ปกตินี่คือเนี่ยสองชุดเนี้ยพันเดียวแล้วก็อันนี้ชุดหนึ่งรวมกันเลยพันเดียวส่งฟรีใครรับ ใครรับทั้งสองอย่างเนี่ยสองพันใช่ไหมนี่แถมไอ้สองต้นนี้ให้อีก เอาแถมไอ้นี้ให้ต้นนึงเนี่ยเอาเขาหินซ้อนไปอีกต้นไปอ่ะนี่แถมอันนี้อีกอ่ะเนี่ย แถมอันนี้อีกสามต้นอ่าใครรับทั้งสองอย่างเนี่ยสองพันส่งฟรีแถมอันนี้ให้อีกสามต้นไปจัดไป นะครับจัดไปนะครับเนี่ย แล้วก็มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วก็มีสามต้นนั่นน่ะสามต้นสองพัน สามต้นสองพันนะที่เห็นเนี่ยสามต้นสองพันนะส่งฟรี แล้วก็อันนั้นก็เป็นลายต้นที่ลงเลขไว้เนาะ ก็ตามนั้นเลยตามนั้นเลยแล้วก็มีไม้ ส่วนนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเดี๋ยวจะรอเอาไม้ใหม่มาเสียบมาทำไงจะซื้อไม้ดิบมาทำนี่ต้องเกลี่ยที่ก่อนพอไม้พร้อมก็ไปออกไปข้างหน้าเนี่ย ก็ใครจะเอาต้นไหนก็นี่ต้นละห้าร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสาม สี่ต้นพันห้าขอค่าส่งร้อยหนึ่งแถวเนี้ย นะครับเนี่ยใครจะเอาก็บอกแล้วกันมันเป็นไม้ที่เก็บเก็บอ่ะหนึ่ง เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีเดียวสองเนี่ยตัวเนี้ยสามเนี่ยตอลีลาเนี่ย สี่เนี่ย นี่ก็เป็นสีเดียวนี่แดงเนี่ย สี่ต้นพันห้าขอค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้อ่ะ นี่ก็มีเนี่ยนี่หนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแดงนะไม้สีเดียวเนี่ยหนึ่งเนี่ยแดงตัวนี้แดงจัดๆสอง สาม สาม แล้วก็อันนี้สี่นี่อันนี้อันนี้จะมีรอยข้างหลังแต่แม่งกระถางปี๊บอะใหญ่มากแต่ขายเป็นครึ่งปี๊บเนี่ย เนี่ย สี่ต้นก็พันห้า ขอค่าส่งร้อยหนึ่งใครรับทั้งสองชุดเนี้ยรับไปทั้งแปดต้นเนี้ยส่งฟรี อ๋อง่ายๆเลยง่ายๆเลยเพราะว่าไม้มัน ก็ขายขายออกไปอ่ะเดี๋ยวเอาไม้ใหม่ขึ้นมาทำเดี๋ยวเอาไม้ใหม่ขึ้นมาทำ นะสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับอ่าก็ง่ายๆง่ายๆไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากลงสนุกสนุก ก็จะลงมาบอกว่าแต่เกี้ยเพิ่งเพิ่งถามเขาแล้วเขาบอกยกเลิกขอขอโทษขอโพยกันมาแล้วแต่เราก็ เราก็เย็บเย็บไปแบบเอ่อรอบหน้าก็คือจะสั่งก็พร้อมโอนนะครับหรือถ้าไม่พร้อมโอนก็จะถ้าจะให้จองก็สองสามวันก็ถ้าไม่เอาก็ ยกเลิกหน่อยเพราะว่า คนอื่นเขาก็รออยู่นะครับอย่างอย่างนี้คนอย่างนี้ก็ไม่ได้เลยจบกันไปเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับนี่นี่โปเซดอน โปเซดอนใหญ่มากเต็มกระถางสองปี๊บเนี่ยดู ดูดอกดูอะไรโอ้ยมาดีมาเต็มนะครับเนี่ย ต้นที่เท่าไหร่วะเนี่ยโปเซดอนลงไว้เนี่ย ต้นที่หนึ่งเนี่ยต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งกับต้นที่เท่าไหร่เนี่ยขาวเนี่ยน่าสนใจมากน่าสนใจมาก นี่ถ้าบางโตแบบไม่ไม่ไม่ได้ติดว่าต้องอ่าต้นที่หนึ่งกับต้นที่สองว่าต้องหาตังค์จ่ายค่างวดรถจ่ายค่าที่ค่าอะไรนะบางโตก็เก็บ อันนี้มันคือมันได้เวลามาแล้วไงก็คือว่าเราต้องหาตังค์จ่ายค่างวดรถจ่ายค่าอะไรก็ ก็ขายออกไปนะครับนี่สองต้นนี้สวย ก็ใครชอบก็ทักทายมานะครับรับทั้งสองต้นเดี๋ยวบางโตก็ส่งให้ฟรีแต่ราคาตามในคลิปที่ลงวันนั้นนะ ร้อนร้อนมากวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ แล้วก็ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เดินไปนี่ก็ร้อนไป ครับร้อนจริงร้อนจริงร้อนจังแต่ว่ายังไงอ่ะ ด้วยอาชีพด้วยอะไรแล้วเราต้องอยู่กลางแดดมันก็กลางแดดกันไป นี่ เหลืองกาญจนา ต้นใหญ่ไปหมดแล้วนะครับต้นใหญ่ก็ พี่ทองเอาไปแล้วนะครับนี่เหลือต้นนี้ต้นเดียวละ <laughs> สุดท้ายแล้วไม่ขายใครละ ไม่งั้นมันไม่มีแล้วอ่ะมันไม่มีเหลืองกาญจนาให้ดูเดี๋ยวไปตัดเสียบต้นใหญ่ๆเหลืองกาญจนานะครับเป็นเหลืองสวยๆ เนี่ยเป็นเหลืองตัวโบราณโบราณเนี่ยครับสีสันจะไม่จัดนะครับป่านนี้พี่ทองลงปลูกไปแล้วมั้ง เหลืองกาญจนานะครับสวยมากสวยมากแล้วก็ป่านนี้ต้นใหญ่ต้นดอกแดงกับต้นขาวดอกขาวเพาะเมล็ดก็คงจะถึงแล้วมั้ง นะครับก็ขอบคุณพี่ทองนะครับอยู่อ่อนนุชนี่เองอยู่อ่อนนุชนี่เองแต่ว่าไม่ไม่ได้ไปส่งเป็นกิจจลักษณะอะไรก็คือส่งไปรษณีย์ส่ง อี เอ็ม เอส ส่ง อี เอ็ม เอส นะครับเพราะว่ามันสะดวกกว่าและไม่ต้องมานั่งระแวงกันด้วยก็คือส่งไปรษณีย์มันจะได้ไม่ต้องมานั่งเจอหน้าเจอตาเดี๋ยวเผื่อ ต้องมานั่งกักตัวอะไรอีกเพราะว่าตัวตัวเราคือทุกคนน่ะอย่าไว้ใจตัวเองอย่าไว้ใจคนรอบข้างอย่าไว้ใจใครทั้งนั้นคือ save ตัวเองไว้ก่อน เพราะตอนนี้มันระบาดเร็วและจุดที่ระบาดที่ระบาดง่ายที่สุดคือครอบครัวหรือคนใกล้ชิด การนั่งคุยกันนานๆการอยู่ในสถานที่ที่ไม่ไม่ปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะติด แต่เดินผ่านไปผ่านมาไม่เท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้เนาะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ